สวัสดีครับกึ่งอยู่กับกึ่ง G-FORCE นะครับวันนี้ episode นี้เราอยู่กับช่วงล่างดีดีมากๆอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนั่นก็คือโช้คจาก NeoTech นะครับเราอยู่บนรถอะไรนู่นบนหัวผมนะครับนั่นก็คือ Tesla Model Y นะครับต้องขอขอบคุณพี่ตะวันก่อนนะครับขอบคุณไว้ใจเรานะครับพี่ตะวันบอกว่าเขาบอกว่าโช้ครุ่นใหม่แม่งนุ่มกว่าเดิมผมไม่เปลี่ยนรถเปลี่ยนโช้คแม่งเลยละกันอ่ะวันนี้เราจะมาใส่ NeoTech ชุดนี้นะครับบนรถ Tesla Model Y Performance นะครับตัวโฉมก่อนปัจจุบันกันของเดิมเนี่ยบนรถ Tesla Model Y เท่าที่เมื่อกี้ผมไปรับรถแล้วผมไปลองขับมาผมรู้สึกว่าเอาจริงๆนะคือถามว่ามันแข็งกระด้างไหมมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างแย่เหมือนขนาดแบบพวกรถสปอร์ตที่มันแบบตึงตังแต่มันไม่ firm มันไม่ stiff มันโยนไปโยนมามันเด้งไปเด้งมานะครับเราจะมาแก้ปัญหากันด้วยโช้ค NeoTech ชุดนี้นะครับโช้ค NeoTech เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่วันหนึ่งผมรับรองต้องรู้จักจาก G-FORCE นี่แหละครับนี่คือโช้ค NeoTech ที่ผลิตที่ประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวนะครับปรับความสูงได้อันนี้เราตั้งความสูงทั้งหมดแล้วนะครับเป็นความสูง standard เท่ากับ Y Per ของเดิมนะครับมันสามารถดันความสูงได้หรือจะเตี้ยแบบเตี้ยเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับปรับระดับได้นะครับมีทั้งหมด18 คลิกนะครับแต่มันจะเป็นคลิกที่ range ค่อนข้างกว้างคือเราไม่จำเป็นต้องแบบ3-4 คลิกถึงจะรู้สึกอะไรเงี้ยผมว่าคลิก2คลิกเราก็จะเริ่มรู้สึกได้ถึงความนิ่มและความ firm ที่มันเปลี่ยนไปงานก็จะส่วนตัวสวยผมชอบสีนี้นะครับมันจะเป็นสีแบบ hard anodize สีมันคล้ายๆ Brembo ตัว Racing นะครับก็จะเป็นแบบนี้มาหมดเลยนี่ขาทุกอย่างก็ผมจริงๆคือ welding งานเชื่อมทุกอย่างมาผมว่าคือดีมากแล้วก็ top mount มาด้วยนะครับด้านล่างก็จะมีตัวรองให้สปริงไม่เกิดเสียงนะครับบนล่างมีหมดเลยทั้งด้านหลังก็จะเป็น strut ปรับความสูงได้เช่นกันนะครับส่วนตัวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น สปริง perch ที่แบบปรับความสูงได้นะครับก่อนที่จะเป็นสปริงก่อนจะ mount top mount ด้านบนของเดิมขึ้นตัวรถนะครับ NeoTech คือเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักว่าเนี่ย ยี่ห้ออะไรวะมันมาจากไหนวะถูกป่ะครับมันคือแบรนด์โช้คอัพแบรนด์หนึ่งนะครับของประเทศเกาหลีที่ Market Share ในประเทศเกาหลีทั้งหมด 70% ของ Market Share นะครับคือโช้ค NeoTech ที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะครับนอกประเทศถ้าเพื่อนๆออกไปนอกจากประเทศเกาหลีนะครับมีส่งไปหลายประเทศเวียดนามก็มีนะครับแต่ที่ดังๆอีกที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับแต่จะเป็นชื่อ Shockwork นะครับซึ่งจะเป็น Shockwork มันจะเป็นแบรนด์ Shockwork ครับแต่จริงๆก็คือ NeoTech นี่แหละครับแต่ทางออสเตรเลียเขาไปทำในนาม Shockwork นะครับแต่ก็จะเป็นโช้คที่จุดขายคือมันสามารถ customize ได้นะครับให้โช้คทุกต้นสามารถเข้ากับผู้ขับขี่คนนั้นๆอันเนี้ยคือสิ่งที่ standard โรงงานเซตมาแต่ในอนาคตผมบอกว่าในอนาคตที่เราจะเจอกันไม่นานนี้นะครับจะมีระบบทุกอย่างนะครับ set up มาอยู่ที่นี่นะครับที่ G-FORCE เรานะครับจะมี Service Center มาลงที่นี่นะครับจะมี Dyno Choke มาลงอยู่ที่นี่นะครับคือ Standard ให้มาแบบไหน อันเนี้ยส่วนตัวผมเท่าที่ลอง standard มา ผมว่าดีมากๆแล้วในระดับหนึ่ง คือคำว่าในระดับหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าโช้คอ่ะเป็นเรื่องที่แบบ โหถาม100คน feeling คนชอบแม่งคือ100แบบ มันยากมากที่เขาจะผลิตโช้คหนึ่งอันแล้วให้ครอบคลุมแบบทุกคนที่แบบ happy หมด อันเนี้ยคือผมว่าเขา happy ใน range ที่0ถึง18 คลิกเนี่ย0คือนิ่มย้วยเลยนะ นิ่มแบบใครคนอายุเยอะอยากได้โช้คแบบเชี่ยโคตรนุ่ม แม่งโคตรตอบโจทย์ แต่พอความเร็วสูงมัน turn กันครับ มันอาจจะ ไม่ได้ stiff จนเอาอยู่ขนาดนั้นอ่ะคือมันจะเป็นสิ่งที่แลกกัน ซึ่งพอเราปรับคลิกขึ้นไปกลางๆ หรือไปตัว top เนี่ยมันก็สามารถซิ่งได้ แต่ไอเลเวลของคำว่าซิ่งเนี่ยแต่ละคนก็ต่างกันอีก บางคนซิ่งแบบซิ่งทางตรง บางคนซิ่งซิกแซกบางคนแบบแม่งขับ slalom อยู่ในเมืองคือโช้คพวกเนี้ยสามารถ adjust ได้นะครับ อนาคต Service Center ที่เข้ามาคือมันจะมาพร้อมกับ dyno ที่เรามา dyno ได้ดูว่า ช่วง High Speed ช่วง Low Speed bump โช้คเป็นยังไง อยากให้ character ของโช้คเปลี่ยนไปแบบไหน อนาคตเราจะสามารถถอดออกมา rebuild ได้ Service ได้ เปลี่ยน shim ได้ test ได้ จนได้ dyno ได้กราฟที่โอเคแบบนี้น่าจะเหมาะกับคนขับคนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกราฟกันในอนาคตตอนนี้ NeoTech มาอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งบน Model Y คันนี้กันบอกเลยว่าขับแล้ว ฟินแน่นอนไปครับ อันนี้โช้คหลังนะครับ ตัว damper หลังเนี่ยมันจะใช้ top mount ของเดิมนะครับ เราก็จะเอา top mount เดิมเนี่ยย้ายมาจากของเดิมก่อน แต่ว่าตำแหน่งที่เราจะใส่กันเนี่ยคือมันก็ต้องคิดถูกไหมครับ คือถ้าใส่ด้านนี้อาจจะหมุนยากถูกไหมเวลาขึ้นรถเนี่ยมันจะอยู่ท่านี้ใช่ไหมเราก็ต้องหันมาเป็นด้านนี้ทุกคันนะ เพราะว่าเวลาเราปรับเนี่ยเราจะได้ล้วงมือเข้าไปเราก็ นี่คลิกแบบเนียนๆนะครับ คลิกมันชัดมาก คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยโหมึงแม่งขายโช้คอะไรวะ แม่งอินอะไรวะไกแค่คลิก เอาจริง กูปรับมาหลายยี่ห้อแล้วเฮียเนี่ย ชัดมาก คือบางยี่ห้อ หมุน กูหมุนยังวะ กูคลิกยังวะ เฮ้ยหรือกูยังไม่คลิกวะ อันนี้แม่ง ชัดปะ ชัดโคตรๆคือแม่งหลับตาไม่ต้องลืมตา ไม่ต้องมีประสาทสัมผัสมือก็ได้ยินเสียงว่ามัน โคตรดี อันนี้ก็จะเป็นยางของเดิมนะครับอย่าลืมปิดกันไม่งั้นน้ำมันเข้าไปขังแล้วมันสนิมขึ้นนะครับ ผมเห็นบางคันแบบมาแล้วแบบเปลี่ยนโช้คมาแล้วก็ลืมใส่ลืมอะไรเงี้ยอ่ะใส่ให้ครบนะครับ ตัวนี้โช้คหลังนะ บางคันอ่ะผม ให้ดูแล้วกัน มันจะมีแหวนพลาสติกตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นแหวนเอาไว้ล็อกให้น็อตอ่ะมันไม่หล่นแล้วมันใส่ง่าย ซึ่งบางที่อ่ะยิงใช่ป่ะผมมันจะใช้ปืนยิงเวลาเอาโช้คออกผมใช้ปืนยิงน้อยมาก บางที่ยิงยิงเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับปรืดแม่งลูดลูดแบบลูดหมดเลยลูดหมดนี่เลย แล้วก็ดึงโช้คมาทั้งต้นใช่ไหมดึงโช้คมาทั้งต้นเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ใส่กับแล้วเราก็เห็นแหวนพลาสติกเนี่ยอยู่ที่พื้นแล้วเราก็แบบ แหวนเชี่ยอะไรวะผมคิดว่าต้องมี moment นั้นนะครั้งแรกผมก็ไม่รู้มันคือแหวนอะไรตอนที่ผมเห็นจนกระทั่งแบบเรามาเห็นว่าอ๋อมันมีตัวนี้นะแล้วทุกอย่างมันก็ต้องใส่กลับถูกป่ะครับอันนี้มันทำให้เราใส่ง่ายเวลาเราประคองโช้คขึ้นไปน็อตมันก็จะไม่หล่นไงมันเอาขึ้นไปแล้วขันได้เลยก็จำเป็นนะที่จะต้องให้มีมันอยู่เพราะว่ามันคือความเนียนเวลาเราประกอบโช้คอ่ะส่วนตัวความสูงนี้นะครับเรา adjust แล้วด้านในก็จะมี นี่ลูกบัมนะครับมีอยู่นี้พวกนี้ประกอบมาจากโรงงานหมดเลยนะครับเรามา adjust ความสูงตามที่เราต้องการทีนี้เราก็ไปเอาโช้คตัวนี้ขึ้นรถกันไป ปั๊มปั๊ม คนก็จะชอบถามว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเปลี่ยนโช้คยกรถสูงขนาดนี้เลยอ่ะ อ๋อถนัด <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรกูถนัดแบบเนี้ย อ่ะข้างบนเดี๋ยวเราขันปอนกันนะครับเพราะว่าเราใช้แม่แรงยกออกยกแบบเอาแม่แรงตัวนี้ตัวสีแดงเนี่ยแล้วเราก็มานั่ง ดันปีกนกถูกป่ะดันสปริงดันอะไรเงี้ยผมรู้สึกแบบเนี้ยผมถนัดกว่าการใช้แบบอะไรแม่แรงตัวเล็กๆไปนั่งทำอยู่ที่พื้นผมว่ายืนทำงานท่านี้มันง่ายกว่า ทีนี้เราก็ปิดมาเอาด้านไม่เอาด้านนี้ไม่สวยเอาหันไปด้านนี้ดีกว่าโอเคข้างล่างยางรองสปริงใช้ของเดิมมันจะมีติ่งอยู่ เอาติ่งให้เข้าลงอาร์มพอดี ไม่งั้นเดี๋ยวติ่งขาด โอเค อันนี้ตัว top mount นะครับ top mount ก็จะมีประกอบมาให้เราสำเร็จแบบนี้เลยนะครับมาถึงเราก็ adjust ตั้งค่าตั้งความสูงตั้ง preload ตามที่เขา recommend มานะครับซึ่งข้อดีของการมี top mount ชิ้นนี้เนี่ยคือ1นะประกอบง่ายอันนี้สบายผม2เวลาลูกค้าที่มาเปลี่ยนบางคันใส่โช้คยี่ห้ออื่นมาแล้วใช้ top mount บ้างไม่ใช้ top mount บ้างดูครับหรือรถเดิมๆที่ใช้มาแต่ top mount เดิมๆอ่ะใส่กับยางอ่ะบางทีใช้ไปหลายๆหมื่นโลระหว่าง top mount กับยางข้างล่างตรงนี้ครับบนของเดิมบางทียางมันฉีกยางมันขาดยางมันขาดยางมันขาดมันเอามาใส่มันก็มีเสียง บนโช้คหลายๆรุ่นที่ไม่มีมาให้ถูกครับอันนี้คือมันสามารถใส่ได้เลยโดยที่เราแบบไม่ต้องเอาของเดิมมาใช้ของเดิมแล้วยังเก็บไว้ใช้ได้อยู่นะนี่คือโช้คราคาหลักแสนบางทียังไม่ให้ชิ้นนี้มาเลยนะครับอันเนี้ย คือให้มาประกอบมาแบบครบหน้าตาสวยสีสวยงานดีให้ดูไม่สวยหรอ สวยมากโช้คนี่สีสวยมากส่วนตัวล้วนๆและงานเชื่อมงานอะไรคือเขา test มาถ้าเพื่อนๆอยากรู้จัก NeoTech มากกว่านี้นะผมก็พูดอีกแล้วกัน NeoTech ถ้าเพื่อนๆขับหรือเคยชอบเป็นคนชอบรถไฟฟ้าอยู่แล้วเราขับ Tesla กันถูกไหมครับรู้จัก Ioniq นะครับรู้จัก Ioniq 5N ตัว รถแรงๆของ Hyundai นะครับก็จะมีอันเนี้ย NeoTech คือคนที่ develop นะครับโช้คช่วงล่างให้กับ ลีกการแข่งขัน N Festival นะครับในลีก N Festival ที่เกาหลีที่มีเนี่ยรถทุกคันถูกบังคับใช้โชค ยี่ห้อนี้ครับ ทุกคันในสนามแข่งใช้ NeoTech ในการ service ในการขับรถแข่ง NeoTech และมันไม่ได้มีแค่โชค มันมีเบรกด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำเบรกให้ดูกัน อันนี้เรามาดูนี่ของเดิมนะครับ นี่ ก็จะมี top mount พวกนี้มา ซึ่งพวกนี้เราไม่ต้องย้ายไปแล้วนะครับ เพราะว่า NeoTech ชุดใหม่มีทั้งหัวเนี้ยมาให้เราเลย นี่ น้ำหนักพอๆกันนะ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ NeoTech ของใหม่เข้าไปกันนะครับ สวยปะ สวยเนอะชอบจังเลย สวม ทีนี้เวลาเราประกอบนะครับ ข้างนี้เนี่ยตัวเนี้ยผม ไม่ตัดได้ผมจะไม่ตัด คือแต่ผมเข้าใจนะ บางทีมันมีโอกาสเสียบ้าง แต่ว่า 99% นะผมทำแล้วมันไม่ค่อยเสียนะ ก็คือเราจะเอา เก็บไว้อยู่เหมือนเดิม ถ้าเราตัดทิ้งเนี่ยกิฟตัวนี้มันเสียไปเลยนะครับ เราก็จะเอาตัวอะไรเล็กๆแหลมๆเนี่ยไปเขี่ยเพื่อเอา cable tie มันออกนะครับ แล้วมันก็จะสอดกลับเข้าไปได้ แต่ว่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับน็อตตัวเนี้ยชอบใส่ผิดกันมากเลยผมไม่เข้าใจ คือของเดิมโรงงานจะใส่ท่านี้ แต่ไปบางที่ใส่โช้คมาก็เอาตัวผู้ตัวเมียกลับไปอีกด้านหนึ่ง คือถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นเลยว่าน็อตน่ะมันเอียงลงอ่ะ คือถ้ามันเอียงท่าเนี้ยน็อตมันคลายอย่างเงี้ยน็อตมันไม่หลดหนูป่ะ แต่ถ้าเรากลับอีกด้านหนึ่งเอาตัวผู้มาไว้ฝั่งเนี้ย เวลามันคลายรถมันสั่นอ่ะ มันก็มีโอกาสไหลลงนี่ เพราะมันเป็น curve ที่มันไหลลงอ่ะ ใส่กลับให้มันถูกเนี่ยมันจะได้ปลอดภัย ผมว่าน่าจะมีเหตุผลที่วิศวกรเขาใส่ด้านนี้มา นี่อยู่เหมือนเดิม โอเค ไม่เสีย เรียบร้อย ขอปากกาสีเขียวๆหน่อยดิครับ เนี่ยดุมก็จะสีดำทุกคันนะครับทำที่เราเพราะว่าเราทาตัว เปลี่ยนสนิมให้กลายเป็นสีดำคือมันไม่ให้มันสนิมขึ้นอีกนะเราก็จะพยายามเงี้ยทาทุกคันก่อนที่เราจะประกอบล้อถ้ารถที่เปลี่ยนเบรกถ้าเราได้รื้อดุมนี่ออกมาเราก็จะทาดุมนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนโช้คเราแค่ถอดล้อนะครับเราก็จะทาบริเวณตรงนี้ให้ทุกคันทุกคันจริงๆเรามา test กันนะครับอันนี้เราใส่แล้วอยู่บนโมเดล Y Performance นะครับก็ อย่างที่ผมเคยสัมผัสมาคือนุ่ม นุ่มมาก นุ่มละมุน หาหลุมก่อน ขอหาหลุมรูดแป๊บหนึ่ง ใช่ปะคือเมื่อกี้ผมขับรถเดิมมาครับมันจะรู้สึกได้ว่าเวลาที่แบบเราตกหลุมปุ๊บไอ้จังหวะดีดกลับมันดีดกลับมันดีดไปดีดมามันเด้งอันนี้มันดีดปุ๊บแล้วมันก็หยุดดีดปุ๊บแล้วมันก็หยุด ส่วนตัวรู้สึกแบบนั้น อันนี้8คลิก ไม่ได้นิ่มสุด กลางๆกำลังดีแต่เดี๋ยวเราลองดูคร่าวๆอันนี้ในเส้นที่เราคุ้นเคย เพื่อ test ว่า feeling มันเป็นยังไงบ้างหรือเลี้ยวขึ้นเนินอะไรเงี้ยมันมีเสียงหรือเปล่านะครับ เจอหลุมเราก็จะใส่ ดี ดีป่ะกระแทกแต่มันแบบ กระแทกแต่มันไม่แบบ บอกไม่ถูกมันไม่ปึ้งปั้งเข้ามาในรถอ่ะ ซึ่งอยากได้นุ่มกว่านี้ก็ยังได้อีกเยอะๆเลยนะอีก8คลิกนะให้เราลดลงไปให้มันนุ่มกว่านี้หรืออยากได้ stiff กว่านี้แบบ stiff ปึ๊บปั๊บเลยก็หมุนกันขึ้นไปสุดเลยครับ18คลิก เดี๋ยวเราไป test ความเร็วสูงบนรถผมเองกันครับ
ตอนนี้เรา ทดลอง NeoTech บน ทางด่วน ก็ขับไปเรื่อยๆครับประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ดีครับ ดีไม่ย้วย นี่หมุน ประมาณครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดคลิกที่ปรับได้ ส่วนตัวแล้วยังนิ่มอยู่เลยอะ แต่ก็ไม่ได้นิ่มแต่ก็นิ่มแบบไม่ได้ย้วยแล้วก็ไม่ได้แข็งจนแบบ เนี่ยไม่ได้แบบปึ้งเหมือนสมัยก่อนมันที่เคยใช้โช้คอันอื่นๆมา แต่ก็
คือ ทั้งหมดมันปรับได้ 18 คลิก อันนี้เราปรับไว้ 9 เมื่อวานเราลองปรับจนสุด
18 9 นุ่มสุด
แล้วมันนุ่มแบบมันนุ่ม ถ้าสำหรับเรามันนุ่มไป สำหรับเราเรียกย้วย แต่สำหรับบางท่านที่ใช้ในเมืองจริงๆแล้วไม่ขับเร็วเลยอาจจะชอบ
ใช่ถ้าชอบนิ่มมาก
อันนี้เราเลยขึ้นมาลองที่ 9 คลิก แล้วก็มาลองดูว่า 9 คลิกเนี่ยเก็บรอยต่อบนถนนอะไรต่างๆเป็นยังไง คือจะรู้สึกได้ว่าเส้นบนถนนเวลาผ่านไอ้เส้นขีดๆแล้ว
เนียนอยู่เนี่ย
มันเหลือแต่เสียงเนาะหรือว่ารอยต่อบนถนนมันก็แทนที่มันจะกึกๆมันก็จะเหลือแค่แบบเสียงยางวิ่งผ่านไปเฉยๆ
ดึบ
อ่ะไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่ามันจะเหลือแค่เสียงยางตุ๊กๆตุ๊กๆผ่านไปแต่ว่า
เนี่ย
รถ มันไม่กระแทกแล้ว
มันก็โอเคโอเคมากเลย กระแทก
เนี่ย เราค่อยๆไหลความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเราอยากรู้ว่า feeling ความ มันจะเครียดขึ้นไหมเวลาที่แบบเราความเร็วค่อยๆไหลขึ้นไหลขึ้นไปเรื่อยๆเพราะถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยสักประมาณ100ความเร็วขึ้นไปสูงสักหน่อยเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน ไม่ค่อยให้ความมั่นใจ
ชิว โห นะคุ้ม not bad เลย not bad at all เนี่ยเลี้ยวตกหลุม <laughs> เออ ทำไมชอบของเกาหลีแล้วอะ <laughs> นอกจากเราดู Netflix แล้วนะครับ ซีรีส์เกาหลีเขาดีแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยจริงๆนะวงการมอเตอร์สปอร์ตของเกาหลีอะ NeoTech เป็นโช้คที่ทำมา 30 ปีได้อะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเขาอันนี้เป็นรุ่นคุณลูกเขาเนี่ย คุณจุนเนี่ยมาเป็นคน take care แล้วก็บริหารจัดการต่อซึ่ง เกาหลีไม่ได้มีดีแค่ซีรีส์ใน Netflix เอาจริงๆ คือเขาเป็นโรงงาน เขาเป็นคนผลิต เขาคือเจ้าของ เราคุยกับเขาคือเราคุยกับ engineer คนที่ผลิต มันจะไม่ใช่โช้คที่ไปจ้างคนอื่นผลิตแล้วมาตีแบรนด์ มันจะเป็นโช้คของเขาเองโดยของเขาเองเลย เขาผลิตให้อีกหนึ่งแบรนด์ ผมจำชื่อไม่ได้นะคุณขายในออสเตรเลียเหมือนกัน ก็จะเป็นโช้คหน้าตาเดียวกันเลยครับ แต่แปะสติกเกอร์ยี่ห้อ อะไรผมไม่แน่ใจ แต่มันจะถูกขายในออสเตรเลียนะครับ ซึ่ง NeoTech เนี่ยเป็นคนจัดการเป็นคนขายให้ เป็นเจ้าของเป็นคนผลิตนะครับ ซึ่งแม่งว้าวอ่ะ เอาจริงนี่ขับชิลแบบ ไม่รู้สึกหรอ
คือถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยขึ้นมาสักแบบ104 105เราจะมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจแล้วอันเนี้ยที่เพื่อนๆนี่คือได้ยินแต่เสียงลมนะแต่ผมเป็นคนนั่งนะปกติคนนั่งมันก็จะเสียวกว่าคนขับแต่ว่านี่ก็ยังแบบ ก็ยังโอเคอ่ะ
ดี
เกินขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
ดีดีดี
ขอสักประมาณเดี๋ยวเลี้ยวเสร็จแล้วขอแบบ108ถึงไหม
อีกนิดนึงเนี่ยไม่ใช่อะไรอะแบตรถจะหมดฮะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
เฮ้ย ได้อยู่ อาจจะเด้งมากขึ้นนิดนึง
แต่อันเนี้ยมันปรับได้อีก9คลิกนี่ยังเหลืออยู่
ปรับได้กาวขีนี่ยังเด้งมากขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่ามันก็แบบ
นี่ sway bar เดิมนะ
ยังไม่ได้เปลี่ยน sway bar เฮ้ยได้นะเนี่ย พอแล้วเกิน คนนั่งแม่งเสียว <laughs> เฮ้ยแต่ตัวรถยังโอเคนะ
ไม่ดี มีไหม body roll มีนะ มีแบบเริ่มมีอาการให้เสียอาการ ถ้าเอาความเร็วเท่านี้นะครับ เริ่มมีอาการแบบ ดีดดีดเด้งเด้งนิดนึงแต่เพราะว่า
ถ้าความเร็วใกล้ๆเลข2อาจจะต้องปรับให้มันแข็งกว่านี้แต่ถ้าเอาแต่ว่า
ใช่ต้องปรับหนืดขึ้นอีกหน่อย
แรงกระแทกอ่ะยังได้ยังนุ่มอยู่ยังนุ่มอยู่
นุ่มยังนุ่มอยู่ ต้องเอาหนืดกว่านี้ฮะ
รอยต่อบนถนนดีรอยต่อบนทางด่วนดีขึ้นเยอะมากๆ
ดีมาก ผมว่าน่าจะจับคู่ sway bar นิดนึง แล้วก็อาจจะลองเดี๋ยวลองปรับให้มันหนืดขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ น่าจะดีน่าจะดีแบบดีแบบน่าจะจบได้เลย สำหรับคนที่ชอบขับเร็วสำหรับคนที่ขับช้าผมว่ามันโอเคอยู่แล้วมันโอเคมากๆถ้าแบบเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยมี104 105บ้างตอนนี้อยู่ประมาณ105นิ่งๆอย่างเงี้ย โอเคสบายไม่ให้ความรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจมัน ได้
เหมือนขับช้าๆเลย
ใช่ นุ่มโช้คแม่งนุ่มมาก ถ้ามีหมอนกูก็หลับ ถ้ามีหมอน กูหลับ <laughs> นิ่มนิ่มจริงๆครับนิ่มมากนิ่มแบบ นิ่มแบบไม่เวียนหัวเหมือนมันไม่ย้วยอ่ะมันไม่ได้ย้วยจนเกินไปเอาจริงๆคือพูดไปก็จะรู้สึกว่าแล้วของยี่ห้ออื่นเราจะขายได้ไหมคือเราไม่เอาเรื่องขายแล้วกันเนาะเราเอาเป็นเรื่องความจริงใจที่เราคุยกันแล้วกันเราเขารู้สึกว่า ถ้าโช้คอัพราคานี้ราคาไม่ถึงแสน มันได้ feeling ประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินแสนนะ มันอาจจะเอาอันเนี้ยไปคู่กับ sway bar ดีๆ มันอาจจะดีเลยมันอาจจะดีกว่านี้อีกเพราะว่ามันอาจจะลดการเต้นได้ไวกว่านี้แต่ทั้งแต่ยังไงผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะลอง ปรับมันขึ้นไปแข็งกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า13 14 15 คลิกเป็นยังไงบ้าง feeling มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ NeoTech คือเรื่องที่เจ๋งของมันก็คือพอเราคุยกับคนที่เป็นโรงงานโดยตรงเนี่ยเขาจะสามารถ config ให้เราได้เลยว่า สมมติผมอยากได้แข็งกว่านี้ในเบอร์เริ่มต้นในเบอร์0เขาก็จะเปลี่ยนวาล์วหรือปรับปรุงข้างในเนี่ยให้มัน stiff ขึ้นกว่านี้แล้วก็ทำโช้คสเปคนี้เพื่อขายในประเทศนั้นๆเพราะ โช้คอัพเพราะถนนแต่ละประเทศสถานภาพเขาเรียกว่าอะไรวะ ความแบบขรุขระความเรียบแต่ละประเทศอ่ะมันไม่เหมือนกันความต้องการของลูกค้าจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเอาอาจจะเอาส่วนตัวผมเป็นหลักนะผมจะรู้สึกว่าอันเนี้ย ถ้าเอานิ่มสุดนิ่มไปหน่อยถ้าเอาแข็งสุดเป็นยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับแต่โดยรวมผมว่าเราไม่จำเป็นต้องเอารถนิ่มขนาดที่มันนิ่มสุดเพราะนิ่มสุดผมว่ามันย้วยเกินไปอาจจะเริ่มต้นสัก feeling ประมาณนี้ไปให้ถึงขั้นที่มัน stiff กว่านี้จนถึงแบบ แข็งๆตึงตังไปเลยมันจะได้ตอบโจทย์ range คนที่แบบอยากได้ทั้งรถนิ่มแล้วก็อยากได้รถซิ่งที่มันยังซิ่งได้เราก็จะพยายามหา range ตรงนั้นออกมาเพื่อเป็น product สำหรับตลาดเมืองไทยก็จะได้ตอบโจทย์คนได้กว้างกว่าเดิมเพราะอันเนี้ยผมว่ามันยังนิ่มนิ่มเยอะอยู่ นิ่มแบบแต่ไม่น่ารำคาญนะแก่ละมั้งชอบครับสบายมากเลย
ไม่ไอแต่บอกนิ่มเยอะนั่นคือเบอร์0
มาศูนย์
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เราอยู่เบอร์9 จาก18คลิก
happy
ตอนนี้อยู่เบอร์9พูดถึงเบอร์9
happy เบอร์9คือ happy นี่คือ happy
เบอร์9นี่จะบอกว่าเป็นแบบเป็นนุ่มสุดผมว่ายังได้เลยอะ
ก็ยังนิ่มอยู่เลย
ถ้าที่เขาบอกตรงกลางอะมันยังความรู้สึกแบบเวลาขับไปรถยังนุ่มอยู่เลยอะไม่รู้สึกแบบมีตึงตังแข็งไม่มีเลยนี่121นะครับ121
121แก้ม35
เออ
ก็แบบสบายไม่มีอะไร
เนี่ย100 cruise ไปเรื่อยๆเนี่ยให้มันแบบ autopilot ขับไปเรื่อยๆเนี่ยมีรอยตรงรอยต่อรถก็แบบ แล้วก็มีแต่เสียงอะตัวรถไม่ได้ขยับอะไรครับ
ไม่เวียนหัวคือนั่งสบายสำหรับคนแบบวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดที่ใช้ความเร็วแบบไม่ได้ชอบเป็นคนขับรถเร็วผมว่าอันนี้คือ happy คือสบายขึ้นมาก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 แล้วดีมาก กับ budget ที่จ่ายนี่คือดีมาก
อืมอืม
ดีมาก บอกเลยว่าเนียนนุ่มแบบ โคตรดีอ่ะคือโช้คเขานะเท่าที่ผมลองมานะตอนนี้ผมลองมา2รุ่นลองบน GR Yaris ลองบน เทสลาผมลองบน Tesla ก่อนนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันนุ่มมันดีแล้วแหละแล้วตอนแรกเราก็ไปลองบน GR Yaris นะครับต้องบอกว่ารถทั้ง2คันนี้ด้วยความที่1เป็น SUV อีกคันนึงเป็นรถคันเล็กๆซิ่งๆ character ของโช้คที่เขา set up มาคือมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอันนี้ set up มาให้เป็นในเชิงที่เป็นรถบ้านถ้าอยากได้ซิ่งได้อาจจะต้องปรับขึ้นไปค่อนข้างแข็งนิดนึงแต่ใน GR Yaris ที่ของเดิมแข็งประมาณหนึ่งมันก็ให้ความนุ่มนวลที่ดีกว่าเดิมแต่ก็ไม่นุ่มนวลเท่าขนาดนี้ซึ่งเขาคิดมาแล้วเขาคำนวณมาแล้วครับแล้วก็มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันมีเยอะมากนะครับ NeoTech มีSupra A90 นะครับมี Yaris ใช่ไหมครับมี 86นะครับมี BM G Series ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านธรรมดาไปยันรถ M Car ไปแบบ GTR เมืองนอกทุกอย่างแบบ NeoTech ทำเยอะมากทำใส่เยอะมากและแน่นอนพอมาเป็นของเกาหลีนะครับ เกียร์ Hyundai พวกเนี้ย มันจะมีของประหลาดๆที่บ้านเรายี่ห้ออื่นไม่มีนะครับยี่ห้อ NeoTech เนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็ยอดนิยมที่ขายดีที่สุดนะครับเท่าที่ distributor เวียดนามของ NeoTech ทำกันคือเกียร์ Carnival เขาบอกว่าเนียนกว่าเดิมเยอะมาก ถามว่า NeoTech ทำไมถึงทำโช้คออกมาได้ดี ปืนใหญ่บนเรือนะครับบนเรือรบปืนใหญ่เราเคยเห็นปืนที่มันเวลามันยิงแล้วมันกระชากปึ้งป่ะไอจังหวะปึ้งแล้วแม่ง slow แล้วเด้งนั่นน่ะ NeoTech ก็เป็นวิศวกรที่ทำโช้คพวกเนี้ยคือปืนแม่งยิงขนาดนั้นเนียนได้ เยี่ยนรถแม่งเรื่องไร้สาระของ NeoTech แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามกันได้ถ้าอยากได้งานเนียนๆแบบนี้อย่าลืมทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE ครับแล้วพบกันใหม่ครับ